เบอร์พญามังกรเจ้าพายุ 064-479-7833 ทำไมจึงเรียกพญามังกรเจ้าพายุ เพราะในบรรดาเบอร์พญามังกรซึ่งมีความยิ่งใหญ่แล้วก็ความสำเร็จทางด้านบารมีการเงินการทอง และอำนาจแล้วนั้นน่ะเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ได้ผลเร็วที่สุดเหมือนพายุ เปิดมาได้เลข 64 ซึ่งเป็นเลขที่อาจารย์เคยบอกหลายต่อหลายครั้งย้ำเตือนเลยว่ามันเป็นเลขที่ทำให้ได้เงินได้ทองจากการเจรจามากที่สุดในบรรดาคู่เลขนะตั้งแต่ 0001 ไปถึง 99 นะ 6446 เนี่ยมันเป็นเลขที่พูดแล้วได้เงินได้ทองมากที่สุดใครที่เป็นสาย ขายเจรจาพูดแล้วได้เงินได้ทองนะ ต้องมีเลขนี้จึงจะเป็นอันดับหนึ่งที่สำคัญนะเลขนี้มันตามมาด้วย44นั่นคือคำพูดคำจาหรือความคิดสมองไอเดีย หัวธุรกิจเนี่ย ก็จะมีพลังสูงขึ้นมาทวีคูณกว่าคนอื่นที่เป็นเลข64เฉยๆเห็นไหม แล้วยังไงต่อนะเวลาที่เรามีไอเดียมีความคิดนะมีคำพูดที่สามารถที่จะไปอธิบายแล้วก็แผนงานที่จะลงไปในการ ทำให้มันสำเร็จนะ เราก็จะได้รับความสำเร็จที่ง่ายที่เร็วที่มากกว่าคนอื่นไงนะมันจึงเป็นเบอร์พญามังกรเจ้าพายุทีนี้เลข47ที่ตามมาเนี่ยมันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหม มันเป็นเลขที่ ทำให้การตกลง เรื่องของเงินที่มันก้อนใหญ่ มันสำเร็จง่ายดาย พวกเรานึกภาพนะ สมมติเราจะขายของ5บาท10บาทอาจจะไม่ยากไง แต่ถ้าเราจะขายของเป็น5ล้าน10ล้าน50ล้าน100ล้านหรือว่าหลายๆล้านขึ้นไปน่ะมันอาจจะต้องอาศัยพลังนะงัดเอาไม้ตายมานะในทุกๆท่าเลยนะนั่นแหละเป็นเลขที่ทำให้เราเนี่ยนะ จะได้รู้ ว่าเวลาที่ใช้เลขไปในการเจรจาเรื่องของธุรกิจการเงินการทอง ที่มัน ใช่ที่สุดที่มันมีพลังมากที่สุดมันเป็นอย่างไรนี่แหละคือเลขที่ถ้าจะพูดเรื่องเงินหลักหลายๆล้าน พูดเรื่องโครงการที่ใหญ่ๆ พูดเจรจาเงินที่ก้อนใหญ่หรืออย่างน้อยที่สุดให้ใหญ่กว่าเดิมที่เคยทำเนี่ยใช้เลขลักษณะนี้ยังไม่พอเลข79ที่ตามมานั้นน่ะมันเป็นเลขที่ทำให้โปรเจกต์หรือความยิ่งใหญ่มันถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและยิ่งใหญ่มากกว่าปกติมากกว่าที่คิดดังนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ใครใช้เลขนี้วางแผนอะไรไว้กันแล้วแต่ปรากฏว่าได้รับความสำเร็จท่วมท้นมากกว่าที่คิดที่เขาเรียกว่าคาดไม่ถึงก็คือแบบนี้แหละแต่คาดไปถึงไปในทางที่มันเจริญงอกงามหรือว่าจู่ๆก็ดังก็บูมก็ใหญ่ขึ้นมาแบบที่ไม่คาดฝันที่จริงไม่ใช่เรื่องไม่คาดฝันหรอกมันเป็นเรื่องของการใช้พลังของเลขที่ทำให้ยิ่งใหญ่ เลขต่อมา978นะมันก็เป็นการตอกย้ำเลขตระกูลมังกร978มันก็เป็นการตอกย้ำ79ก็คือความยิ่งใหญ่นำมาก่อน ที่สำคัญเลยมันจะมีเลข78ซึ่งในตำราโหราศาสตร์เขาเรียกว่าคู่อลังการความหมายก็คือเวลารับความสำเร็จแล้วมันรับความสำเร็จแบบ ยิ่งใหญ่ สมมตินะใครอยากจะ ขายของกระจิกกระจอกหรือยอดขายน้อยๆไม่ต้องใช้เบอร์นี้แต่ถ้าใครอยากได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ยอดขายสูงๆธุรกิจที่ขยายใหญ่โตให้ใช้เบอร์นี้เพราะว่าเบอร์พญามังกรนั้น1อำนาจบารมีคนรักนิยมชื่นชมบูชาแล้วก็ทั้งเกรงบารมีด้วยทั้งรักด้วยเรื่องมีทั้งพระเดชพระคุณ2ความมีเงินทองลักษณะก้อนใหญ่มากับเลขพญามังกรเลขนี้ใครที่อยากได้ความยิ่งใหญ่ใช้เลขนะ ที่เลขนี้เป็นพญามังกรเจ้าพายุก็เพราะตอนหลังมันปิดท้ายด้วยเลข833ซึ่งเป็นคู่ธาตุลมธาตุพายุซึ่งทำให้เกิดสิ่งที่พูดมาทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ในบรรดาเบอร์ที่อาจารย์มีทั้งหมดนะเบอร์นี้นะเป็นเบอร์พญามังกรที่ประสบความสำเร็จรวดเร็วที่สุดประกอบกับการตัดสินใจ การมีแผนงานที่ดี การมีวาทศิลป์การมีหัวการคิดการค้าเงินลงทุนและจังหวะโอกาสที่ดีเมื่อผนวกรวมกันแล้วเนี่ยนะคนที่ใช้เบอร์นี้จะเป็นพญามังกรเจ้าพายุซึ่งได้รับความสำเร็จทางด้านการเงินการทองอำนาจบารมีและความ เจริญรุ่งเรืองครบทุกด้านของชีวิตรวดเร็วที่สุดเบอร์พญามังกรเจ้าพายุ